กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงนะคะด้วย เอ็น เค นะคะตัวนี้มีสารสกัดจากพลูคาวและก็เคอร์ซิตินนะคะที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะคะดูแลลึกถึงขั้นเซลล์กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค หนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคานะคะกล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยเบอร์เดิมเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะโอปอนะคะเมื่อวันก่อนเนี่ยได้เข้าห้องดำนะคะก็เล่าบรรยากาศถึงห้องดำให้ฟังนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเพราะหลายคนบอกว่าห้องดำมันเครียดต้องถามลึกถามแบบน่ากลัวแน่เลยนะคะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็ต้องแบบว่าโอ้ยต้องตอบกันแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวน่าเกลียดน่ากลัวเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เวลาในการสัมภาษณ์ห้องดำแค่สองนาทีแค่นับแนะนำตัวก็หมดแล้วก็อย่างที่บอกไว้นะคะเขาดูตัวจริงอ่ะโอปอจะว่ายังไงบรรยากาศจะน่ากลัวขนาดไหนไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อวานห้องดำก็คือมีกรรมการประมาณสิบคนได้นะคะ กรรมการทุกท่าน nice มากนะคะ แล้วก็แค่อยากรู้จักเราจริงๆอะไรเงี้ยคำถามส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรานะคะ background ชีวิตเราทำไมถึงมาที่นี่ทำไมถึงเป็นที่นี่ happy joy ๆนะคะ เพราะว่าตอนแรกเพื่อนๆหลายคนก็กังวลเรื่อง interview พอสมควร แต่ว่าทุกคนก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ ใน bio แต่ว่า ด้วยความที่มันมีเวลา เพียงแค่สองนาทีครึ่งนะคะ
นะสองนาทีเขาไม่ได้ถามอะไรหรอกค่ะ เขาดูตัวจริง เขาดู skill ภาษาอังกฤษเขาดูทัศนคตินิดเดียวเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะจบที่ preliminary ซึ่งมันจะเริ่มขึ้นวันที่สิบห้านี้นะคะ Miss Universe เปิดโพลแล้วค่ะ เปิดโพลแล้วค่ะอันนี้เป็นโพลปกตินะคะไม่ใช่โพลผิดปกตินะคุณผู้ชมขานะคะ มาโพลเลยค่ะ ขอโพลเลยค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะก็ เราไม่เอาโพลฟิลิปปินส์นะคะก็จะเป็นโพลจากลาตินอเมริกาแล้วนะคุณผู้ชมขานะคะ ก็จะมีออสเตรเลียเนาะมาเลเซียมาเลเซียมาไกลนะถ้ารอบนี้ก็จะเข้ารอบหลายยี่สิบ สามสิบปียี่สิบกว่าปีไม่เคยเข้าเลยนะมาเลจะเข้าแล้วนะคะ จาเมกาก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะเอ่อประเทศเอ่ออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โบลิเวียเหรอบอตสวานาบอตสวานาเข้าเหรอ ไม่รู้นะอันนี้คือโพลที่เขาเห็นแต่หน้าเนาะ แล้วก็ไอซ์แลนด์อินเดียอินเดียร่วงไปเยอะจังเลยอะรัน อินเดียร่วงเยอะนะ แทบจะหายไปแล้วว่า อาร์เจนตินาเหรอ อื ม สโลวาเกียต้องระวังนะ สโลวาเกียคิดว่าสามสิบมีแน่นอนอ่ะเพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะหุ่นดีมากอ่ะ นะคะ ไนจีเรียเหรอ ยู เอส เอ ก็เริ่มหายเนาะ ยู เอส เอ ฟันขาวไปนิดนึงเนาะแปะฟันซะขาวบางคนบอกหน้าเหมือนพี่เจเน็ตเขียว บอก ยู เอส เอ หน้าเหมือนพี่เจเน็ตนะคะเม็กซิโกเจ้าภาพก็ล่วงไปไกลเลยอ่ะสิบสี่แล้วอ่ะ ฟิลิปปินส์ไป lucky number เลยสิบสาม แต่ที่ขึ้นมาคืออียิปต์นะคะแพทณปภาขึ้นมานะคะ ชิลี ชิลีสวยนะ ชิลีสวยนะบราซิลสวย ฟินแลนด์เป็นห่วงเรื่องหุ่นแล้วก็การแต่งตัวเพราะว่าแต่งออนป้ามาก ซิมบับเว ก็สวยสุดในกลุ่มแอฟริกา ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับไนจีเรีย แล้วก็ เปอร์โตริโกเหรอ เปอร์โตริโกเมื่อวานเมื่อเช้าแม่แม่โบชมพูบอกเปอร์โตริโกสวยมากแต่แม่มองแล้วแม่เฉยๆกับเปอร์โตริโกคนนี้นะแม่ไม่ได้สะดุ้งนะ เปรูล่วงว่ะลัน เปรูล่วงอ่ะ อยู่อันดับหกเลยอ่ะ เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าเขาไม่ คือมันสวยก็สวยนั่นแหละแต่มันสวยแล้วแบบแล้วไงอ่ะมันไม่ได้มองมันไม่ได้สวยแบบออกมาแล้วสวยได้ทุกวันไงเข้าใจไหมอ่ะ อันดับห้า โดมินิกันรีพับลิกขึ้นมาเบียดเธอ ลูกสาวป้ามากาลีขึ้นมาเบียด โดมินิกันนี่ท่าทางชุดว่ายน้ำน่าจะสวยอยู่นะ พี่เคยเห็นละชุดว่ายน้ำสวยแต่ว่า หลังๆนางไปเหมือนกระเทยอ่ะเหมือนนางไปแก้จมูกมาแล้วหน้านางกลายเป็นบล็อกกระเทยอ่ะ เดนมาร์กสวยแต่ว่าวันวันห้องดำพินาศมาก โคลัมเบียจากท้ายกระดานไต่ขึ้นมาถึง top three นะคะจากท้ายกระดานไต่ขึ้นมาจาก top three โคลัมเบียค่อนข้างที่จะ on par มาก เวเนซุเอลา on par มาก on par นะ ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวห้าคนสี่คนนี้ไม่น่ากลัวเลย ถ้าเป็นสี่คนนี้นะ โดมินิกันเดนมาร์กโคลัมเบียเวเนเวเนโคลัมเบียแก่พอๆกัน แก่ แล้วก็เดนมาร์ก ยังไม่รู้ว่าจะลูกผีลูกคนคาบลูกคาบดอกต้องดู step แล้วก็ดูชุดว่ายน้ำถ้าชุดว่ายน้ำดีมีภาษีดีหุ่นหุ่นดี หุ่นนี้ดีต้องดีแบบ A บวกนะไม่ใช่ดีธรรมดาทั่วไปนะต้องดีแบบดีดีมากๆอ่ะ ถึงจะไต่ขึ้นมาระดับ top top สิบสองได้อ่ะ และถ้าเกิดชุดชุดลาตีไม่ผ่านอีกจบเลยนะ โดมินิกัน โดมินิกันเชื่อว่าน่าจะหุ่นดี ขายความขายความล้นความซีซาร์ เข้าได้อยู่แต่เรื่องตอบคำถามไม่รู้ อาจจะเป็นสายเอิร์กอาร์กแต่พอ speech แล้วนิ่งไม่แน่ใจ ส่วนไทยแลนด์ อย่าให้จับไมค์ อย่าให้จับไมค์เด็ดขาดเพราะเยนี่ฉลาดเป็นกรด เยโอปอนี่ฉลาดเป็นกรด ไม่รู้นะ ไม่กลัว ไม่กลัว ไม่กลัวค่ะ อย่าให้จับไมค์ เพราะยายโอปอฉลาดเป็นกรด ช็อตเด็ดนะครับป้าออสเมลจับชุดโอปอเอาไปดูค่ะไปดูไปออสเมลเซาซาพ่อมดแห่งวงการ พ่อมดแห่งวงการนางงาม World ไม่ต้องนับ Universe ไม่ต้องนับ Earth ไม่ต้องนับไหนมีภาพไหมลูก นี่นะคะ จับชุดนะคะ คุณยายจับชุดนะคะคุณย่าคุณยายจับชุดนะคะถือเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะลูกนะเออจับชุดแล้วนะคะ เขาคงเห็นว่าชุดมันปักยังไงเอ๊ะปักยังไงกูจะก๊อปปี้ยังไง <laughs> ชุดไทยมันเป็นงานฝีมือไงรัน ปักกันคนปักอาจจะตาบอดไปแล้วหรือตายไปแล้วนะคะแต่ชุดไทยมันเป็นงานฝีมืองานละเอียด เป็นงานระดับช่างระดับครูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องสงสัยว่าเอ๊ะมันปักยังไงทำไมมันสวยนะคะเบรกกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงด้วยภูคาวและก็เคอร์ซีตินหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยเบอร์เดิมนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก พักสักครู่ช่วงหน้าถ้าเราเปลี่ยนสีมงกุฎไหมเขาเขามีเปลี่ยนสีมงกุฎนะและถ้าเกิดเราเอามงกุฎมิสยูนิเวิร์สไปสวมให้กับบรรดาตัวเต็งแต่ละคนเนี่ยนะคะใครจะมีออร่ามากที่สุดเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ